สวัสดีค่ะ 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 เพชรแสงตะวัน เอ วี จี มาแล้วจ้า สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยสำหรับคลิปนี้นะคะ เบิ่งความสนุกสนานน่ารักของลูกสาวเฮาดีกว่านะคะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันพักของอีหลาเนาะ เตรียมตัวที่จะไปแสดงศรีสะเกษนะคะ เพิ่นก็ได้มาพักอยู่บ้าน อุ้ยบอกเลยว่าบ้านนี่บรรยากาศสุดๆ โอ้ยอยากไปสูดอากาศธรรมชาติคือยังอีหลาหน่อยเด้เนาะ บ้านก็อยู่นอกบ้าน เห็นว่าอยู่ระหว่างอยู่ระหว่างกลางของสองหมู่บ้าน นี่คือบ้านอีหลาน้อย ณ ตอนนี้บ้านก็บอกเลยว่า อลังการใกล้สิแล้วแล้ว สีรอบนอกสมบูรณ์แล้วพี่น้อง เหลือแต่เก็บงานโน่นนี่นั่น บอกเลยว่าใกล้สิได้ขึ้นไส้แล้วเนาะ จั่งใดพ่อพ่อแม่แม่ก็ค่อย ติดตามว่าเพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่มื้อใดนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่จะได้ไปขึ้นบ้านใหม่นำอีหลาน้อยก็ร่วมแสดงความยินดีล่วงหน้ากับบ่แน่หาเทื่อแอดเพ่นมีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยบอกเลยว่าไปเบิ่งบรรยากาศแล้วสุดยอดนะคะ อีหลาน้อยมื้อนี้ก็ตื่นขึ้นมาแต่เช้าพอสมควรพอกันใช้ก็ไปหลายผู้หลายคนก็ไปเนาะพี่น้องเนาะ พอออกมาก็มาเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้องเบิ่งเนี่ยเป็นหยังแอดเพ่นเอาลงให้เบิ่งสุดยอดความเป็นธรรมชาติ แล้วก็พากันออกไปหาขุดหอยขุดปูพี่น้อง อย่าว่าอีหลาน้อยมือนี่น้อยจับเสียมขุดปูได้พุ่นเด้พี่น้อง สุดยอดบ่ ขุดไปรู้ว่าควายนั่นควายนี่อันนี้ควาย ปูนี่ควายหอยเพิ่นรู้จักเบิดเด้หั่นน่ะ สุดยอดนี่คือความเป็นธรรมชาติของอีหลา เขาเอิ้นว่าหยังล่ะซุปตาที่บ่ถือเนื้อถือตัวเด้อพี่น้อง ทุกอย่างธรรมชาติหมด เออคันว่าหลังการแสดงก็ไปกินข้าวอยู่หน้าเซเว่นเซ้ยพู้นแหล้ว บัดนี้ก็มาหาขุดหอยขุดปูพี่น้อง สุดยอดบ่อีหลาน้อย มาขุดปูได้ปูอีหลีพู้นเด้พี่น้องบาดนี้เนาะ นี่คือความเป็นธรรมชาติอีหลาน้อยอีหลีบ่ถือเนื้อถือตัว บอกเลยว่า บ้าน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 ก็ยังคงบ้านบ้าน นี่คือความเป็นวิถีชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้อง อีหลาน้อยเคยระกำลำบากมาก่อนพ่อแม่พาขุดหอยขุดปูพอได้ป่นได้แจ่ว เป็นเรื่องเล่าวของความเป็นธรรมชาติของสาวบ้านนอกบ้านนา ของคนบ้านนอกบ้านนา ตอนนี้ก็มาเป็นสาวแล้วก็เป็นศิลปินดังระดับประเทศ ดังระดับโลกก็บ่ลืมพื้นเพความเป็นอีสานของเจ้าของ ออกไปหาขุดหอยขุดปูได้คือเก่า สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อย ชื่นชมพี่น้อง และที่สำคัญบรรยากาศบอกเลยว่า เป็นตาสุขภาพแข็งแรงบ่พี่น้องสุดยอดเนาะอยากไปเห็นอยากมีบรรยากาศแบบนั้นบ้างเนาะพี่น้องเนาะโมเมนต์แบบนี้หาเบิ่งได้ยากเนาะอีหลาน้อยก็บ่ค่อยมีเวลาได้พักได้ผ่อนดีพี่น้องแม่นบ่ล่ะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการมาสูดอากาศบริสุทธิ์ของอีหลาน้อย โอ้ยเฮาก็ได้พลอยได้สูดอากาศบริสุทธิ์นำเนาะพี่น้องเนาะ ตกแลงมาบาดนี้เออเพิ่นก็มาเฮ็ดแมวล่าเด้บาดนี้ แมวล่าอยู่บ้านก็ลงมือเองอีกเพิ่นก็มักของเพิ่นเด้มักทาแต่งหน้าแต่งตัวให้พ่อๆแม่ๆอยู่หั่น โอ้ยก็เต็มที่ซั่นตั่วเทิงหน้าเทิงตาแต่งผมแต่งเผ้าสารพัดเทิงแม่น้อย ล้วนแล้วก็แต่แม่ก็สนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้อยก็สุดยอดอีหลี ระหว่างการทำการแสดงบาดนี้ผู้เฮ็ดไฟแสงสีก็แม่นแม่น้อยเด้บาดนี้นั่นเห็นบ่เบิ่งความพร้อมเพรียงเฮียงหน้าก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดเห็นดีนำเห็นด้วยนำคอมเมนต์เข้ามาเลยแอดเพจสิตอบพูดคุยกันทุกคอมเมนต์เลยเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์รัวๆเด้อพี่น้องเด้อนี่คือบรรยากาศระหว่างทำการแสดงอีหลาน้อยก็บอกเลยว่าเต็มที่ทุกเพลง เสียงเป็นอมตะอีหลีอีหลาน้อยบ่มีผิดเพี้ยนบ่ว่าจะร้องเพลงใดม่วนหมดเนาะพี่น้องตรงนี้ก็คือให้ไปติดตามรับชมกับช่องหลักนะคะที่เพิ่นได้มาถ่ายทำก็สิมี อ่าทางช่องหลักมาถ่ายอยู่เนาะพี่น้องเนาะพอของการใช้แน่ของอ่าพ่อการใช้ของ เอ่ออาวเนาะบุญ บุญแอวแล้วแต่สิเฮ็ดนะเพิ่นก็ถ่ายอยู่เนาะพี่น้องเนาะว่ามันถ่ายทุกช่องล่ะจังได๋ก็ฝากไปติดตามทางพุ่นนำเนาะแต่สำหรับคลิปนี้แอดเพ่นก็ขอเว้าเรื่องราวของอีหลาน้อยประมาณนี้นะคะเป็นเรื่องราวความตาฮักตาแพงของลูกสาวเฮา เนาะพี่น้องเนาะ อืม อันนี้มันเป็นเรื่องเล่าวที่น่าประทับใจของลูกสาวนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พ่อพ่อแม่แม่ อยากเห็นแม่นบ่คะเอาสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปของแอดเพนคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกับแอดเพนนำอย่าลืมกดแชร์เบิ่งย้อนหลังนะคะถ้าแชร์กับพิมพ์เข้าว่าเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ก็สิตามมาโหลดเนาะพี่น้องเนาะยังไงก็ฝากคลิปที่บอสโจได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนำฝากเบิ่งช่วงท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อโอเคนะคะมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าของอีหลาน้อยมาบอกให้ฟังพ่อ มวลมวลหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะมื้อแลงกับอีหลาสิได้ทำการแสดงอยู่ที่ศรีสะเกษนี่ล่ะเนาะพี่น้องอ่ะจังได๋ก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับอีหลาน้อยเป็นกำลังใจให้บอสโจเป็นกำลังใจให้ทุกคนในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อโอเคนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะแม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามเลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอดหนึ่งแสน subscribe เร็วๆ